แก่กันเลย
แถมให้20ดูสิ ก๊อตจักรพันธ์เอาไปแล้ว 1,500 ส่วนปัดนั่นหนาเพิ่มอีก20ขอบพระคุณด้วยนะครับขอบคุณครับ
แม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า
แก่สัญญาณมันก็
มีอีกสัก 3,500 ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
ก็จะเอาไปซื้อรองเท้าใส่
ก็มีปัญหาเขื่อนมาหอด
อ๋อ ก็จะไปซื้อรองเท้า
หอดแล้ว
ครับผม
ก่อนที่จะซื้อรองเท้ากรุณาก็ไปซื้อกางเกงในใส่ก่อนใหม่ดีกว่า
อะไรบ่ได้เลยบ่มาเลยจนมันว่าสองตัวตัวเมื่อกี้มันบ่มาเลยเนี่ย มันอยู่นี่เลย
โอ้โห
เป็นกางเกงเจเจ
กางเกงเจเจ
ย่อมาจากรักไรอันจึงเบย
เอาตาสุพรรณว่า
อ๋อถูก อยู่เป็นในคนนี้อ่ะเข้าสู่บรรยากาศในช่วงที่2ครับกับพวกเราทีมงานสอนสุพรรณโชว์แม่แม่จ๋า
เขาจะขึ้นบ่ เขาดีตั้งกันพอดี
อย่านั่งดูกันเฉยครับพวกเราอยากให้ทุกท่านร่วมสนุกกันนะครับลุกขึ้นมาเต้นกันได้นะครับแม่แม่ พร้อมแล้วไป รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีอย่าหนีหน้าไป มาจะรักษาเชิญคนเดินที่ไหนเมื่อไรจะรำหัวใครนะเจ้าคนใจสระบุรี ลุกขึ้นมาจ้า หมวกเหล็กแล้วก็ใส่สแกนน้องแสนจะใส่สลายเศร้าให้ที่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเขารำจูจีนะครับเมืองเพียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวแล้วคอยโอ้รำ
แก่สัญญาณมาเลยเด้อ ผมมาเลย อันนี้ครับ ผมใช้ก่อนสุดแต่ว่ามันไม่ขึ้นเลยครับ มันไปอยู่หมดผมนี่เลยครับ มันเรื่อยๆเขาเรียนครับ อันนี้ไรสวนอยู่แต่มันเป็นสวนโตอยู่ครับต้องแก้มันก่อนเห็นผมเองเขาเดียว
สาวจะหาว่าพิเศษสัน อยู่ไกลกันมองเห็นแล้วทุกวันทุกวี แม่ครัวขนมนางมันโรงบ้านพี่ แอบมองคนนี้ตั้งแต่ปีแล้วนะ มือน้อยน้องรอย กระดิ่งนะ มือใส่ ส่งมาเมื่อวาน ได้นมร้านเป็นลำแม่บ้านหนึ่งนางฟ้าไปแจ้งจากป่าไม่เตือนไม่ทางไร มา แม่ครัวคนดียันนี้น้องแกงอะไรจ๊ะ จะกินกับใครนะมีไหมแล้วเพื่อนที่นั่น แกงนวลอนงร้อนมันของเขาคันละได้รวมกัน นอนมัน
มึงเล่นเลยว่าอย่างมันเล่นเป็นลูกค้าเห็นว่า ไอ้จะบอกให้ถือไว้สินะ
แม่จ๋าส่งเสียงดังๆลุกขึ้นมาเต้นกับพวกเราสอนสุพรรณโชว์ครับ แม่ครัวคนนี้ยันนี้น้องแกงอะไรจ๊ะ ไม่ได้ไหมเย็นนี้จะไปกินด้วย แกงมะละกอขอพี่กินละสักถ้วยได้กินละข้าวสวยน้องสักจานคงดี อย่าหามาพี่เสกสรร บ้านอยู่ไกลกันมองเห็นแล้วทุกวันทุกวี
นี่นะเขาตั้ง
ในครัวอนงนางมันโรงบ้านพี่ แอบมองคนนี้ตั้งกับปีแล้วนะ มือน้อยน้องก็ลอยกระดิ่งดัง มือใส่ส่งมาเมื่อวาน ในนงรามเป็นลาแต่บ้านหนึ่งนางฟ้าแจ้งจางปางไปตื่นไม่ทันไร
เรายังมาเห็นตัวที่ว่าเขาจะไป
มัน แม่ครัวคนดียันนี้น้องแกงอะไรจ๊ะ
คนเลิกขายอันนี้ได้แล้ว
จะกินกับใคร มีไหมแล้วเพื่อนที่นั่น แกนวลอนงร้อนมันของเขาคันละได้รวมกันที่คงนอนฟัง แก ยังอยู่ในบรรยากาศของพวกเราสอสุพรรณโชว์ครับไป งานเพลงจากหนุ่มนาเสียงแต่สอนเพชรสอนสุพรรณกันบ้างกับไอ้หนุ่มกลองเชียร์ จ้า ผมเปิดไฟตรงไหนวะ
อาจารย์ครับ เขาไล่ได้เลยครับ
ไม่ต้องเปิดเดี๋ยวไม่มีเสียง
เดี๋ยว
กองเชียร์อยู่เมียก็ยังไม่มี จะมีแฟนสักทีจากอย่างนี้แล้วคงมีไม่ได้ พบสาวระวงสมลงและน้องคงถูกใจ
เบิ้งนะครับ เอาเอ็มพีมาเบิ้งมา แจ้งครับ แค่ไปสองคนจนหมดเลย แค่ไป
ครับผมและนี่คือเสียงจากเวทีทำการแสดงจากวงโปงลางตำนานไหมครับผมจากโรงเรียนชนบทศึกษานะครับผมประกาศไปยังพี่ยังน้องครับผมที่มาเที่ยวงานในมือนี้ครับผมพ่อเฮ็ดบุญแล้วๆนะครับผมสามารถมานั่งเฮ็ดนั่งให้กำลังใจ
ยังไม่ไม่
นะครับผมลูกหลาน
คนเบิ่งคน
วงโปงลางตำนานไหมใดครับผม ปัดนี้ครับผม ลูกหลานกาพร้อมแล้วนะครับผมที่จะทำการแสดงในค่ำคืนนี้ครับ
เสียง
ครับผมในช่วงนี้ครับผม เชื้อสิไฮนะครับผมอาจารย์นักดนตรีครับผมซาวเช็คเป็นไล่บรรเลงวันว่านในพี่น้องฟังครับผมเอิญพี่เอิญน้องให้คำขึ้นนี้กันละกันครับ
มีคนเบิ่งไหม มันมี แค่ไปแค่ไปแค่ไป มันพอดีเลย งามเลยงามเลยงามเลยน้องบอกงามเลยไป ไปใส่หูฟังไปเดี๋ยวไปสายวิดีโอถ่ายวิดีโอใช่ไหม เขาเอาสายวิดีโอให้ คนเบิ่งเลย หลวงเกียรติหลวนหลวนมันเขื่อนบอกเขานะ หลวนมันเขื่อนบอกเขานะ เขื่อนมุ่งมัน โอ้เห็นผู้เดียวเนี่ยเมียไหนเลย บอกเขาเจออะไรด้วย พี่น้องโปรดติดตาม ไลฟ์สดช่วงหน้าเพราะอาจจะต้องทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนนะรุ่นเนี่ยรุ่น เยี่ยมก็